มีใครที่ฟังเราอยู่ตอนนี้ นับถือเกจิอาจารย์ หลวงปู่ หรือพระรูปไหนเป็นพิเศษไหมคะ ออกตัวก่อนเลยค่ะ ว่าเราไม่มีเกจิอาจารย์ที่นับถือเป็นพิเศษเลย แต่ว่าเป็นคนชอบเข้าวัดนะคะ เพียงแค่ไม่ได้รู้จักเกจิอาจารย์ หรือพระดังๆ องค์ไหนเป็นพิเศษ แต่ว่าเมื่อสองสามวันก่อน เราบังเอิญได้ยินชื่อหลวงปู่รูปหนึ่ง แล้วก็ลองค้นหาประวัติอ่านดู พออ่านดูก็รู้สึกสนใจเป็นพิเศษ เรื่องที่เราสนใจในตัวหลวงปู่ไม่ใช่เรื่องอภินิหาร หรือว่าเรื่องธรรมชาติอะไรนะคะ แต่เป็นเรื่องอากัปกิริยาของท่านที่ทำให้เราอ่านไปขำไป เราก็เลยอยากนำเรื่องนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า หลวงปู่เจี๊ยะ จุนโท เป็นพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ก่อนมรณภาพท่านเคยอยู่ที่ วัดป่าภูริทัตตปฏิปทาราม จังหวัดปทุมธานี ในที่นี้เราจะขออนุญาตเรียกท่านสั้นๆว่า หลวงปู่เจี๊ยะนะคะ หลวงปู่เจี๊ยะมีปฏิปทาแตกต่างจากสมณะทั่วไป เรียกได้ว่าเป็นผู้มีกิริยาที่ทำชอบ แต่โลกชัง เพราะท่านไม่ยึดติดกับพิธีรีตอง ซึ่งเป็นของสมมุติในทางโลก เล่ากันว่า คราวหนึ่งท่านรับนิมนต์ไปเจริญพระพุทธมนต์ในพิธีมงคลสมรส เมื่อเดินทางไปถึงบ้านเจ้าภาพ แทนที่หลวงปู่จะขึ้นบันไดตามปกติ ท่านกลับโหนตัวปีนขึ้นทางลูกกรง เพราะเห็นว่ามีคนถอดรองเท้าวางระเกะระกะขวางทางบันได พอขึ้นไปนั่งบนอาสนะเรียบร้อย แทนที่จะเริ่มพิธีสงฆ์ตามปกติ ท่านกลับถามเจ้าภาพหน้าตาเฉยว่า จะสวดไหม ไม่สวดให้ยกมาประเคนกินกันเลย พระมากินให้เป็นมงคลแล้วเนี่ย หลังจากเจริญพระพุทธมนต์เสร็จ ท่านก็โหนตัวกลับลงไปทางลูกกรงตามเดิม สร้างเสียงฮือฮาแก่แขกเหรื่อในงาน ลูกศิษย์ผู้ติดตามต่างเก้อเขินกับกิริยาของพระอาจารย์ แต่ตัวท่านเองกลับไม่หวั่นไหวว่าทางโลกจะวิจารณ์อย่างไร พอเราอ่านย่อความแรกแล้ว เราก็มีความรู้สึกว่า อีหยังวะ นิดนึงนะ เราก็รู้สึกว่าถ้าในทางโลกนะปัจจุบันน่ะ ก็ขอใช้คำตรงๆว่าเป็นคนขวางโลกประมาณนึงเลยก็ได้ค่ะ แต่ก็พอจะเข้าใจได้นะ เพราะว่าตอนที่เราอ่านบทความเนี่ย ก็มีการเกริ่นมาก่อนแล้วว่า ท่านเป็นผู้ที่มีกิริยาที่ทำชอบแต่โลกชัง เราก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างเข้ากับย่อหน้าแรกของบทความเหมือนกันค่ะ แต่ยังมีอีกนะคะ เราจะเล่าให้ฟังต่อ การเดินทางไปไหนมาไหนของหลวงปู่เจี๊ยะซึ่งเป็นพระผู้ใหญ่ ก็ไม่ได้ใช้พาหนะหรูหราเพื่อประกาศยศถาบารมี แต่ท่านมักจะประคองจีวรของท่านไปดักโบกรถสิบล้อขออาศัยการเดินทางเข้ากรุงเทพ ลักษณะการโบกรถของท่านเป็นที่น่าหวาดเสียว เพราะท่านไม่ได้ยืนโบกริมทางอย่างคนปกติ แต่ก้าวออกไปโบกรถกลางถนน รถบรรทุกที่ท่านหมายตาจะต้องเบรกตัวโก่งทุกคัน แล้วจอดรับท่านด้วยความระทึกขวัญทุกคันไปค่ะ บางครั้งโชคไม่ดี รถสิบล้อที่ท่านโบกมีผู้หญิงนั่งมาคู่คนขับด้วย หลวงปู่เจี๊ยะก็จะปีนขึ้นไปนั่งบนหลังคา นั่งตากลมหนาวสั่นอยู่เช่นนั้น พร้อมกับตะโกนว่า หนาวเว้ย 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 กูหนาวเว้ย ท่านตะโกนอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะถึงที่หมาย การเดินทางของท่านนั้นเรียกได้ว่าผู้ไปง่ายมาง่ายอย่างแท้จริง เราบอกตามตรงนะ เราอ่านสองเรื่องนี้อะ เราขำไม่หยุดเลยนะคะ แม้กระทั่งตอนที่อัดอยู่ตอนเนี้ย จริงๆเราก็แอบหลุดขำหลายรอบด้วยนะ ต้องใช้สมาธิอย่างมากเลย ในการที่อ่าน แล้วก็จำบทความมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ในเรื่องอากัปกิริยาที่เป็นเรื่องสุดโต่งของทางโลกของท่านยังมีอยู่อีกนะคะ เพียงแค่เรายกตัวอย่างให้ฟังแค่สองเรื่องนี้เฉยๆ แล้วก็เราจะขอพูดถึงเรื่องทางอื่นเพิ่มเติมค่ะ หลวงปู่เจี๊ยะท่านเป็นประเภทตรงไปตรงมา การพูดจาจึงเป็นดั่งโบราณท่านว่า น้ำร้อนปลาเป็น น้ำเย็นปลาตาย คือคำสอนของท่านจะเผ็ดร้อน ซึ่งฟังดูอาจจะไม่ถูกใจเรานัก ท่านไม่พูดเอาใจใคร แต่คำสอนนั้นเมื่อนำมาประพฤติปฏิบัติ ก็เกิดผลดีกับชีวิตจิตใจเราได้จริงๆ ประเภทคำสอนของท่านนั้น จะไม่ใช่คำสอนที่นิยมการยกยอปอปั้น แต่เป็นคำสอนประเภททะลุทะลวงเพื่อเข้าสู่ความจริง ประวัติ ปฏิปทา คติธรรม ของท่านอาจจะแตกต่างจากพระกรรมฐานรูปอื่นในแง่ปลีกย่อย ท่านไม่กว้างขวางในเรื่องปริยัติธรรมภายนอก รอบรู้เฉพาะเรื่องจิตตภาวนา อันเป็นธรรมภายใน ท่านปฏิบัติลำบากแต่รู้เร็ว คำสอนของท่านก็จะเป็นประเภท ปัจเจกะ มุ่งเน้นทางด้านในจิตใจเป็นส่วนใหญ่ ท่านจึงเป็นแบบอย่างทางสงบแก่โลกที่ระงมปนเปื้อนไปด้วยกองทุกข์นานับประการ ท่านสอนให้พวกเรามองอะไรไม่ควรมองแต่ด้านเดียว การมองอะไรไม่ใช้เพียงสายตาเป็นเครื่องตัดสินเท่านั้น แต่ต้องใช้แววตาคือปัญญา เพราะผู้ปฏิบัติธรรมไม่ควรมองข้ามปมคำสอนเพียงสายตาเท่านั้น ควรพิจารณาให้ถี่ถ้วน เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่างแก่โลก ย่อมไม่ละเลยทั้งกอไผ่และภูผา หลวงปู่เจี๊ยะท่านจึงเป็นผู้ที่มีจิตอิสระมานาน ไม่เกี่ยวเกาะยึดติดพัวพันในบุคคล กาล สถานที่ การปฏิบัติของท่านมุ่งเน้นที่ผลการปฏิบัติมากกว่ารูปแบบแห่งการปฏิบัติ และนี่เป็นนิสัยสถานโลกาและปฏิปทาที่เป็นปัจจัตตัง ยากที่ใครๆจะเลียนแบบได้ค่ะ หลวงตามหาบัวได้เคยกล่าวยกย่องชมเชยในคุณธรรมของหลวงปู่เจี๊ยะไว้ว่า พระอาจารย์เจี๊ยะเป็นดั่งผ้าคีริ้วห่อทอง เป็นเพชรน้ำหนึ่ง ที่หาได้โดยยากยิ่ง เราขอเพิ่มเติมประวัติของหลวงปู่เจี๊ยะให้นิดนึงนะคะ ท่านอุปสมบทหรือบวชเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองสี่แปดศูนย์ นามเดิมของท่านมีนามว่า โอเจี๊ยะ โพธิกิจ เมื่อบวชแล้วได้รับฉายาว่า จุนโท แปลว่า ผู้หมดกิเลสเครื่องร้อยรัด ท่านบวชอยู่ในนิกายธรรมยุต มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พศ สองห้าสี่เจ็ด รวมอายุทั้งสิ้น แปดสิบแปด ปี เจ็ดสิบแปด วันค่ะ ส่วนใครที่สนใจ อยากอ่านวีรกรรมอื่นของท่าน รวมถึงประวัติของท่าน เราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีประวัติหลวงปู่ หรือเกจิอาจารย์ หรือพระองค์ใด อยากให้เรานำมาเล่าเพิ่มเติม ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะหาเวลาไปอ่าน แล้วก็มาเล่าให้ฟังกันอีกทีนึง